ไปพูดคุยกับคุณพิสุทธิ์งามวิจิตรวงศ์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับคุณพิสุทธิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ ครับสวัสดีปีใหม่นะครับคุณพิสุทธิ์ครับแหมสวัสดีปีใหม่แบบนี้ขอพรดีๆจากคุณพิสุทธิ์ในแง่ของ
ครับสวัสดีใหม่เช่นกันครับ
อืม
หุ้นในกลุ่มสื่อสารสักนิดนะครับว่าปีนี้เนี่ยดูแล้วธีมของสื่อสารมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ครับ
ครับก็ ปีที่แล้วผมอาจจะชงนะ ผมเกิดปี
อ่า
อ่า
เถาะนะครับ ปีที่แล้วก็ปีกระต่ายทองนะครับ
ครับ อ่าฮะ
ชงไปนะครับ หุ้นในกลุ่มสื่อสารเนี่ยมีบวกอยู่ตัวเดียว นะครับที่เรา cover อยู่นะ
<laughs> ตัวเดียว
ครับ
ครับก็คือตัว Advance
อ่
อืม
นะครับ
าครับ
ที่เหลือติดลบหมดนะครับแต่ถ้ามองในมุมของเทียบกับตลาดนะครับหรือเรามองในมุมของเชิงเปรียบเทียบนะ
ครับอือฮึ ครับ
ในหุ้นใน 9 ตัวที่เราดูอยู่ในกลุ่มสื่อสารเนี่ย
อือฮึ
outperform ไป 4 ตัว นะครับ underperform ไป
อืมครับ
6 ตัวไอ้5ตัวนะครับขออภัยนะครับ
ครับ อือฮึ
ก็ถือว่า ไม่ได้ดีมากนะครับ
ครับ
ปี 2000 ปีนี้เราคิดว่าจะดีกว่าปีที่แล้วนะครับ
อืมครับ
ก่อนจะไปพูดถึงปีนี้เราพูด ย้อนหลังนิดนึง
ครับ
ผมว่าปีที่แล้วเนี่ยคือปีแห่งการควบรวมกิจการนะ
ครับ
ครับอ่า
เราเห็นต้นปีก็มี
ฮะ
True กับ DTAC
ถูกต้องฮะ
อ่าใช่ครับ
นะปลายปีมี Advance กับ 3BB
ครับ
อือฮึ
นะครับ
ครับ
ปี 24 เนี่ยเรามองว่าเป็นปีแห่งการจัดกระบวนทัพ
อ๋อจัดกระบวนทัพหลังจากควบรวมมาแล้ว
ได้ครับ
นะครับ
ถูกต้องแต่เพราะว่าการรวมกิจการคือการรวมเอา
ครับ
บริษัท 2 บริษัทเนี่ย
อืม
ซึ่งก็มีขนาด ไม่เล็กนะครับอาจจะอย่าง Advance ซื้อ 3BB เนี่ย 3BB อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ถือว่าเล็ก
อืม
นะครับ
อืมครับ
True กับ DTAC ก็ใหญ่ทั้งคู่
ครับ
นะครับ
อือฮึครับ
นั้นการรวมธุรกิจขนาดใหญ่ด้วยกันเนี่ยคงต้องใช้เวลาในการจัดกระบวนทัพ
อืมครับ
นะครับ แล้วผมว่าปีที่จะเป็นปีเก็บเกี่ยวจริงๆเนี่ย
อือฮึ
ก็คือปี 2025 คือปีหน้า
อืม อืม
นะครับแต่อันนี้คือในเชิงของตัวเลขทางการเงินนะ
ครับ ครับครับ
แต่ผมเชื่อว่าเราอยู่ในตลาดหุ้นเรารู้แหละ
อือฮึ
ว่าหุ้นเนี่ยมันไม่รอ
อืม
กำไรมา
ครับ
นะถ้าหุ้นเนี่ยตลาดเนี่ยเริ่มเห็นว่ากำไรมาแน่ๆแล้วเนี่ย
อ่
อือฮึ
ราคาหุ้นจะวิ่งไปรอ
า ครับ
อาครับ
นะครับดังนั้นผมมองว่าปี 24เนี่ยจะเป็นปีของการ เริ่มลงทุนกลับมาซื้อหุ้น
อือฮึ
ผมเชื่อว่าหุ้นในกลุ่มสื่อสารเนี่ย
ครับ
จะเป็นที่น่า ติดตาม น่าสนใจ
อืม
สำหรับทั้งนักลงทุนสถาบันในประเทศและสถาบันต่างประเทศรวมถึงนักลงทุนส่วนบุคคลด้วยนะครับ
อือฮึ อืมครับครับเอ๊ะถ้าดูถอดรหัสคำว่าน่าสนใจสักนิดครับคุณพิสุทธิ์ครับมันน่าสนใจตรงไหนอย่างไรบ้างครับถ้าดูจากตรงนี้
ครับ
ได้ครับผมจะแบ่งออกเป็นสองประเด็นนะครับประเด็นที่1ก็คือเรื่องของ ผลประกอบการนะ
อือฮึครับ
เพราะผลประกอบการเนี่ยจะเป็นตัวที่จะชี้นำไปที่ราคาหุ้น
ครับ
นะครับหรือว่ามูลค่าของหุ้นนะครับ
อืม
ในแง่ของผลประกอบการเนี่ยเรามองว่าปี 2024 ปีเนี้ย มันจะเป็นปีที่เปลี่ยนจากการแย่งลูกค้ากัน
อืม
อืม
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ครับ
มาเป็นการรักษาลูกค้า
อ
อ๋อ
รวมืถึงการเพิ่มมูลค่าให้กับลูกค้า
ม
ครับอือฮึอือฮึ
นะครับอันนี้คือโจทย์ของผู้ประกอบการ ทุกค่าย
ครับ
ที่ต้องทำเลิกแย่งกันแล้วไม่ต้องแย่งลูกค้ากัน
อือฮึ ครับ
อืม
อือฮึครับ
นะครับ แต่ต้องรักษาลูกค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกค้าที่ดี
อืม
อือฮึ
แล้วไม่ใช่แค่รักษาอย่างเดียว
ครับ
ต้องเพิ่มมูลค่าให้กับลูกค้าด้วย
ครับ
อืมอืมครับ
นะครับ สิ่งที่เราจะเห็นนะครับก็คือราคาต่อหน่วย
อือฮึ
หรือถ้าเป็นในแง่ของการใช้ Data เนี่ยก็คือราคาต่อเมกะไบต์เนี่ยหรือกิกะไบต์เนี่ย
อืม
ครับ
จะลดลง
อ๋อ
อืม
ในอัตราที่ช้าลง
อือฮึอือๆๆๆ
อืมอืมอืม
ที่ผ่านมามันลดลงเร็วมากปีหนึ่ง
เพราะมัน
อา
ลดลง 25-30%
ต้องแข่งกัน
ครับอือฮึ
นะครับ ขณะที่ปริมาณการใช้งาน
ครับ
Data ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
อืมอืม
อืมๆๆครับ
นะครับแต่เมื่อไรก็ตามในอดีตเนี่ย ราคา มันลดลงเร็วกว่าปริมาณที่ใช้งานเพิ่มขึ้น
ครับอือฮึ
เราก็เลยเห็นรายได้ของกลุ่มสื่อสารเนี่ย
อ๋อ
ไม่โต
อ่า
อาๆๆๆครับ
แต่ตอนนี้จะเป็นปีของการปรับสมดุลราคายังลงต่อนะครับ
ครับ
อือฮึ
ราคาต่อกิกะไบต์หรือราคาต่อเมกะไบต์เนี่ยไม่มีเพิ่มนะ
อือฮึอืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยผู้บริโภคไม่ต้องกังวล
ครับ
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าเราใช้งานเพิ่มขึ้นเอง
ครับ
อาๆๆครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครใช้งานเพิ่มขึ้นเยอะ
อือฮึ
ก็ต้องจ่ายเพิ่มนะ
ครับอือฮึ
ใช่ไหมครับเหมือนเรากินข้าว1จานกับกินข้าว2จานเนี่ย
ครับ
จะให้จ่ายเท่าเดิมได้ไงแล้วก็ต้องจ่ายแพงขึ้น
อา อา
นะครับ
ครับ
แล้วก็ พอ รายได้ ราคาต่อเมกะไบต์ลดลงช้าลงแต่การใช้งานเพิ่มขึ้น
ครับ อือฮึ
อืม
ก็ทำให้ ราคา รายได้ของผู้ประกอบการเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ อืม
อืมอืม
เรากำลังมองถึงตัวเลขที่เปลี่ยนไปหมายความว่าอัตราการเติบโตนะครับ
อือฮึ ครับ
จากปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1-3%
อือฮึ
อืม
อืม
ปี 24 ปีนี้ จะอยู่ที่ 4-6%
โอ
อ๋อ้ก็เขยิบขึ้นมา
เท่าตัวเลยนะครับ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้เยอะ
อือฮึ
อืมอืมอืม
นะครับเราเห็นอุตสาหกรรมอื่นโตเยอะกว่านี้เยอะ
อืม
นะไอ้นี่ 4-6% เนี่ยถือว่าดีแล้วสำหรับกลุ่มสื่อสาร
อาๆๆครับ อือ
ครับ
นะครับ
ฮึๆครับ
เรื่องที่2นะครับก็คือต้นทุนในการจัดหาลูกค้า
อืมครับ
อืม
จะลดลง
อาต้นทุน
นะต้นทุนในการจัดหาลูกค้ามีอะไรบ้างหลักๆมี3เรื่อง
ครับ อือฮึ
คือ1คือ ค่าอุดหนุน
อือฮึ
ครับ
เครื่องมือถือนะก็คือหรือ subsidy เนี่ย
ครับ
ลดลงนะครับอาจจะเริ่มเห็นค่าแรกเข้าอย่างเช่นในการติดตั้งเน็ตบ้าน
อือฮึ อา
นะครับ
ครับ
ค่าคอมมิชชั่นที่จ่ายให้กับตัวแทนขาย
อือฮึ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายทางการตลาด
อือฮึอืม
อืม
นะพวกนี้พอเลิกแข่งกันแย่งลูกค้า
อือฮึ
ค่าใช้จ่ายพวกนี้จะลดลง
ครับ
นะครับ
อ๋อครับ
นอกจากนั้นนะครับพอปริมาณการใช้งาน Data เนี่ยมันเพิ่มขึ้นช้าลง
อืมอืม
อือฮึ
นะครับเพราะว่าราคามันถูกน้อยลงนะ
ครับ
ความต้องการในการ ลงทุนเนี่ย มันก็จะลดลง
อืมอื
ครับ
นะไม่ใช่เขาไม่ลงทุนนะเขาลงทุน
ม ครับ ครับ
ถ้าเราดูตัว population coverage หรือพื้นที่ควบคุมประชากรเนี่ยของ 5G บ้านเราเนี่ย
อืม
ไปไกลถึง 85% ละ
อะฮะครับ
ครับ
นะครับดูประเทศในอาเซียนเนี่ยเราอาจจะสูสีกับสิงคโปร์
อือฮึ อือฮึ ครับอือฮึ
นะเราชนะมาเลเซียเราชนะฟิลิปปินส์เราชนะอินโดนีเซียในเชิงของ
อือฮึ
5G
ครับ
อืม
นะครับแต่ในแง่ของการใช้งานจริงๆเนี่ยยังอยู่ในระดับแค่ 25-30%
อ๋อครับ
นั่นดียังไงนั่นก็คือหมายความว่า
อือฮึ
เขาไม่จำเป็นต้องลงทุนเพิ่ม coverage หรือเพิ่มพื้นที่ครอบคลุมมากๆแล้ว
อาๆๆๆครับ
นะครับเมื่อกี้เราพูดถึง capacity นะไม่ต้องเยอะ
ครับอือฮึ
ครับ
พื้นที่ครอบคลุมก็ไม่ต้องเยอะแล้ว
ครับ
อือฮึ
แล้วเท่าที่ทราบมาเนี่ยกสทช.เนี่ยกว่าจะประมูลคลื่นอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็น่าจะไปไกลถึงปี
อืม
2026
โอ
โอ้อีก 2 ปีเลย
้ อีก2 ปี
ครับดังนั้นเนี่ยปีนี้24เนี่ยก็จะไม่มีภาระเรื่องของการประมูลคลื่นมาให้กังวล
ครับ อือฮึ
อืม
อา
นะครับ
ครับอือฮึ
ดังนั้นเราจะเห็นว่ารายได้โตเร็วขึ้น
อือฮึ
ค่าใช้จ่ายลดลง
ครับ
งบจ่ายลงทุนลดลง
ครับ
อือฮึ
ดังนั้นเรามองว่ามันเป็นวัฏจักรของธุรกิจ
ครับ
ที่ผ่านจุดของการลงทุนแบบหนักหน่วงไปแล้ว
ครับอือฮึ
นะครับและกำลังจะเข้าสู่ช่วงของการเก็บเกี่ยว
อืมอืมครับครับ
นะครับ วัฏจักรแบบนี้แหละ
อืม
ครับ
เป็นวัฏจักรที่นักลงทุนชอบ
ครับ
อืมๆๆๆครับ
นะครับ
เฮ้ยถ้าดูแบบนี้
ครับ
กว่าจะรอเก็บเกี่ยวปีหน้าปีนี้สะสมหุ้นสื่อสารอันนี้ผมสรุปอย่างนั้นได้ไหมครับคุณพิสุทธิ์
ได้ครับคือถ้าจะรอให้
อือฮึ
ไปซื้อปีหน้าเนี่ย
<laughs> อ่ามันจะ
ก็คงซื้อแพงเนอะ
อ่าซื้อแพงแล้ว
ครับ
ถูกไหม
สำหรับปีหน้าครับ
อืมอืมอืม
เพราะว่าพอกำไรดอกผลมันออกเนี่ย
อือฮึ ครับ
คนที่มาก่อนเนี่ยเขามาจากต้นทุนต่ำนะดังนั้นก็ผมว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของนักลงทุนแต่ละท่าน
อืม อื ม ครับ อ่า
นะครับการรับความเสี่ยงได้
ครับ
แน่นอนซื้อเร็ว
ครับ
ก็เสี่ยงหน่อย
อือฮึ
ซื้อช้าก็เสี่ยงน้อยหน่อยแต่ผลตอบแทนก็จะน้อยหน่อยด้วยเช่นกัน
อ่า อ่า
อืมอืมอืม
นะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ character ของนักลงทุนเองในมุมนี้
ใช่ครับครับ
ดูแล้วเป็นปีที่น่าซื้อเพื่อรอเก็บเกี่ยวปีหน้า ถ้าเจาะในกลุ่มรายตัวฮะ Advance True หรืออื่นๆในกลุ่มสื่อสารเนี่ยคุณพิสุทธิ์มองว่าตัวไหนจะเป็นไฮไลท์ในปีนี้ฮะถ้าดูแบบนี้
ครับในเชิงของมูลค่าหุ้นเนี่ยเราต้องยอมรับว่าหุ้นอย่าง Advance เนี่ยที่ปีนี้มีผลประกอบราคาหุ้นค่อนข้างแข็งแรงนะ
ครับอือฮึ
ปีนี้ใครมี Advance ตั้งแต่ปีที่แล้วมาเนี่ยผมว่าสบาย
อ่
อืม
นะครับ
าสบาย
อืม
ยิ้มได้อะยิ้มได้
สบาย ครับ
ราคาหุ้นก็ดีมีเงินปันผลอีก
อืม
3% กว่าๆนะครับ
ครับ
ครับ
ก็เป็นหุ้นที่ยังเป็นหุ้นที่คงเป็นหุ้นที่ปลอดภัยนะครับ
อือฮึครับ
ยังอยู่ในวัฏจักรธุรกิจที่ดีนะครับ
อือฮึ
แล้วถ้าฝรั่งจะกลับ
อือฮึถ้าฝรั่งจะกลับ
นะครับเพราะว่าปีนี้ปีที่แล้วฝรั่งออกนะ
ครับ <chuckles> ครับ
ครับ ถ้าปีนี้ฝรั่งจะกลับนะเน้นคำว่าจะนะครับ
อ่าฮะ <chuckles> จะกลับ
ก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มตัวแรกๆที่ฝรั่งจะเข้า
ครับอืม
อ
อืมอื
ืม
มๆๆๆ
ถือว่าเขาเป็น Big Cap เนอะเป็น Big Cap นะครับแล้วกำไรดีผู้บริหารโปร่งใสนะครับ
ครับใช่ครับอือฮึ ครับ
มีเงินปันผล
อืม
นะครับ ก็จะเป็นหุ้นที่ได้รับอานิสงส์จากเวลาที่ฝรั่งกลับ
อือฮึ
นะครับ
อืมอืม
ครับ
ช่วงนี้หุ้นอาจจะยังไม่ไปไหน
ครับ
นะครับเหตุผลนะครับก็เพราะว่า
อะฮะ
เราเชื่อว่าตลาดเนี่ยกลัวเรื่องเงินปันผล
อืมอ๋อกลัวเรื่องเงินปันผล
ทำไมเขาถึงกลัวเรื่องเงินปันผล
ครับ
เพราะว่าการเข้าทำธุรกรรมซื้อกิจการ 3BB กับ JASIF เนี่ย
อือฮึ
ทำให้เขาต้องกู้เงินเพิ่มประมาณ 33,000 ล้าน
อ๋อ
อ๋อๆๆๆครับอือฮึ
ใช่ไหมครับ การกู้เงินเพิ่มเนี่ยทำให้อัตราส่วนทางการเงินก็คือ net debt to EBITDA เนี่ย
อืม อือฮึ
เพิ่มขึ้นจากประมาณ2เท่า ขึ้นมาเป็นเกือบ3เท่า
ครับ อืมๆๆครับ
นะครับดังนั้นเนี่ย ก็ตลาดก็เลยกังวลว่าเฮ้ย Advance เนี่ยจะ
อือฮึ
มีการปรับลดเงินปันผลหรือเปล่า
ครับ
เพื่อจะทำให้สัดส่วนหนี้สินต่อ
อ๋อ
EBITDA เนี่ย
ครับ
มันปรับตัวลดลงเพราะว่า
อือฮึ
อืม
ถ้ามันเกิน3เท่าเนี่ยมันอาจจะกระทบกับความน่าเชื่อถือลำดับ
อือฮึ
credit rating
อือฮึครับอืม
นะครับ หรือเปล่าดังนั้นเนี่ยถ้า Advance
อือฮึ
ประกาศงบออกมาประมาณสักต้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วยังจ่ายปันผลสูงเหมือนเดิม
ครับ
ครับ
อือฮึ
ผมเชื่อว่าราคาหุ้นจะกลับมาวิ่ง
อ๋อ
อ๋อก็คือมันคล้ายๆว่าลบล้าง overhang ที่กังวลกันแหละถูกเปล่าคุณพิสุทธิ์
ใช่ครับใช่ครับ
อืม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 
อืมๆนะครับอันนี้ก็คือครับ
นั่นคือ Advance True นะครับ
ครับ
ครับ
ปีนี้หลังจากรวมเสร็จเนี่ยตอนแรกก็มีตลาดมีความคาดหวัง
ครับ
เรื่องของ มูลค่าเพิ่มเนอะจากการควบรวม
ครับ
นะครับ ซึ่งก็ออกมาไม่ได้แย่นะออกมาค่อนข้างเยอะแต่ในช่วงสั้นๆเนี่ยมีข่าวร้ายเยอะไปหน่อย
อือฮึ อือฮึ
อื
<chuckles>
ไม่ว่า
ม
ข่าวร้าย
จะเป็นหุ้นกู้ขายไม่หมด
ครับ
ครับ
นะครับ
อืม
เรื่องศาลปกครองใช่ไหมครับที่โดนองค์กรผู้บริโภคฟ้องกสทช.แล้วไปศาลปกครองสูงสุด
อือฮึ ครับ
ให้ศาลปกครองกลางรับฟ้อง
ครับ
อืมครับ
นะครับ เรื่องของข้อพิพาทกับ NT
อะฮะ
ล่าสุดเจอเรื่องของ กลุ่มคุ้มครองผู้บริโภคออกมาร้องเรียน
ครับ
คุณภาพ
นะครับ
อือฮึอืม
เรื่องคุณภาพและเรื่องของราคานะครับ
อืม
อือฮึ
ก็ถือว่าเต็มไปด้วยข่าวร้ายนะครับราคาหุ้นเนี่ย
อือฮึ
หลังรวมกันใหม่ๆเนี่ยถ้าจำได้ประมาณช่วงเดือนมีนาเนี่ยอยู่ใกล้ๆ9บาทนะ
ครับ
ใช
อือฮึใช่ใช่ครับ
่
ตอนนี้เหลือ5บาท
อืมอือฮึ
ใช่ครับ
นะหายไปเกือบครึ่ง
อืม
อืม
ครับอือฮึ
นะครับ ถ้าเราแปลง5บาทเนี่ยกลับมาเป็นราคา DTAC
อือฮึ
กับราคา True E นะ
ครับ
เพราะมัน
อืม
อะฮะ
True
ครับ <chuckles>
E บวก DTAC เท่ากับ True นะ
อะฮะ
ครับ
เท่ากับราคา DTAC เนี่ยอยู่ประมาณ31บาท
ๆโอ้โฮหายไปเยอะเลย
โอ้
ถ้ากับราคา True E อยู่ 3.1 บาท
อือฮึ
ซึ่งเป็นราคาที่ต่ำกว่าราคาก่อนควบรวม
อา
ในช่วงครึ่งแรกของปี
อืม
2021
อาเพราะฉะนั้นดูแล้วก็คือคนที่ถือมาก่อนก็คือเอาง่ายๆคือขาดทุนถูกเปล่าครับถ้าดูแบบเบื้องต้น
ถูกต้อง ถ้าถือมาตั้งแต่ก่อนควบรวมเนี่ยอาจจะ
อืม
ครับ
เท่าทุนขาดทุนนิดหน่อย
อือฮึ อ
ครับ
แต่ถ้ามาซื้อหลังควบรวมเนี่ยอันนี้ขาดทุนแน่นอน
าๆๆ อืม อาๆๆ
อา
นะครับถามว่าแล้วยังไงต่อนะครับ
นะครับอือฮึ อือฮึ
มาลุ้นกันว่าต้นปี
ครับ
นี้
อือฮึ
เขาจะมีการออกหุ้นกู้
ครับ
อ๋อ
True เนี่ยปีนึงเนี่ย หุ้นกู้เขาจะครบกำหนดประมาณสัก 70,000 ล้าน
ครับอือฮึ
อืม
นั้นปีนึงเขาจะออกหุ้นกู้ประมาณ 3-4 รอบ
อือฮึครับอือฮึ
นะครับหรืออาจจะถึง5รอบด้วยซ้ำแล้วแต่สภาวะตลาด
อือฮึ
นั้นมาดูลุ้นกันว่ารอบแรกที่จะออกน่าจะไม่มกรากุมภาอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ครับ
สักประมาณสักหมื่นกว่าล้าน 20,000 ล้านเนี่ย
อือฮึ ครับ
ครับ
ถ้าออกแล้วผ่านหมด
อืม
อืมอืม
จะเป็นสัญญาณบวก
อ
อืม
อันนี้สั
า
อืมๆ
ญญาณบวกที่1นะ
ครับครับอือฮึ
ครับ อันที่2ก็คือเรื่องของ มูลค่าเพิ่มจากการควบรวม
ครับ
ครับอือฮึ
นะครับ ซึ่งเขาควบรวมเสร็จตั้งแต่ ต้นเดือนมีนาปีที่แล้ว
อืม
อือฮึครับ
นะครับ นั่นก็ผ่านมาสัก10เดือน11เดือนนะครับ10
ครับ
อือฮึ
เดือนนะครับ
ครับ
นั้นเราน่าจะเริ่มเห็นผลประโยชน์ของการควบรวมแล้ว
อืม
นะครับ
อืม
ครับ
จริงๆบริษัทเขาเนี่ย ตั้งเป้าว่า จะเทิร์นจากขาดทุนเป็นกำไรในปี 2025
อื
อืม
นะแต่ถ้าทำได้เร็วกว่านั้น
มๆๆครับ อือฮึ
ก็คือหมายความว่าตั้งแต่ครึ่งหลังของ 2024 เนี่ย
ครับ
เริ่มเห็นกำไรมาแล้ว
อือฮึ
นะก็จะเป็นสิ่งที่จะกระตุ้นให้ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น
ครับ อือฮึ
ครับ
อืมอืมครับแหมก็ดูเหมือนมีเงื่อนไขอยู่นะสำหรับทรูว่าเอาอันดับแรกคือหุ้นกู้เนี่ยถ้า
นะครับ ครับ
เป็นภาพเดียวกับครั้งที่แล้วที่ขายไม่หมดอันนี้เป็นเรื่องเหมือนกันถูกเปล่าครับ ในเชิงของราคา
ใช่ครับ
อืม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 
อืมนะครับ ก็ได้เห็นภาพระหว่างแอดวานซ์กับทรูนั่นเองครับแหมเวลา หมดแล้วจริงๆนะแหมจริงๆ
ครับ
ครับ
มีประเด็นต่อเนี่ยมีโอกาสหน้านะครับคุณพิสุทธิ์อาจจะมาคุยในเรื่องอื่นเรื่องของตัวดิฟด้วยจัดอีฟด้วยเอ๊ะตกลงที่ผ่านมาทำไมถึงลงจังเลยนะครับแหมวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณพิสุทธิ์ครับ
ครับ
ได้ครับยินดีครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ